โอมชานติ วันนี้เป็นวันที่ 30 สิงหาคมปี 2023 เป็นวันลักชบันดัน สุขสันต์วันลักชบันดันกับทุกๆคน พี่น้องชาย พี่น้องหญิงทั้งหลายที่กำลังฟังเมรีในวันนี้ ลักชบันดันเป็นอนุสรณ์ของสังกัมยุคคือยุคบรรจบพบกัน เมื่อพ่อนั้นได้อวตารลงมาทำให้ลูกๆนั้นสาบานที่จะถือความบริสุทธิ์ ผ่านกระแสความบริสุทธิ์เท่านั้นที่การเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้น เริ่มแรกคือการสาบานเพื่อความบริสุทธิ์ ที่บรามินนั้นจะมาผูกลักกี้ หลังจากนั้น ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความบริสุทธิ์ระหว่างพี่น้องชายและพี่น้องหญิง และ sister พี่น้องหญิงก็จะเป็นคนผูกลักกี้ที่ข้อมือของ brother พี่น้องชาย และปรารถนาการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งสูงสุด สำหรับ brother
So the sisters
ของเขา
tied Rakhi
อันที่สอง
round the brothers
การปกป้องคุ้มครองสำหรับมาริยาดา
and wishing
และอันที่สามการปกป้องคุ้มครองสำหรับยักษ์ย่าและโลก
protection, from the Supreme.
ดังนั้นสุขสันต์วันลักชบันดันกับทุกๆคน
Second,
และเราจะมา ฟังสาระ
it is protection
ของเมอรีในวันนี้
for Maryadas.
ในสาระบา บาได้พูดว่า
And third, it is protection
ลูกๆที่แสนหวาน
for the
การสาบานเพื่อความบริสุทธิ์นั้นเป็นลักชบันดันที่แท้จริง
So happy Raksha Bandhan to everyone.
ครั้งเดียวเท่านั้นในวงจรที่พ่อนั้นได้ผูกลัก กี้ให้กับลูกๆคำถามของเมอรีในวันนี้ทำไมผู้ที่สัญญาที่จะคงอยู่อย่างบริสุทธิ์ได้รับสัญญาณ
We shall listen to Murli today.
ที่จะให้อยู่ในโยคะ
Is true Raksha.
คำตอบเพราะด้วยพลังของโยคะที่ลูกสามารถสร้างบรรยากาศให้เต็มไปด้วยความสงบได้ โยคะเท่านั้นคือหนทางสำหรับลูกที่จะให้มรดกแห่งความสงบ
To remain pure,
กับทุกๆคนในโลกทั้งหมดได้ ลูกจดจำพ่อก็เพื่อที่จะกระจายความสงบไปทั่วทั้งโลก ลูกนั้นจะคงอยู่อย่างไม่ได้รับอิทธิพลจากมายา มากที่ลูกนั้นจะจดจำพ่อได้ คำสั่งของพ่อก็คือลูกๆจงอยู่อย่างปราศจากร่าง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้จบสิ้นบัญชีเก่าๆของบาปแล้วก็สะสมบัญชีใหม่ของบุญ
influenced by Maya
ให้อยู่ในการจดจำแล้วทำบรรยากาศให้เต็มไปด้วยความสงบ
the father's
จุดที่สองให้สัญญาที่จะคงอยู่อย่างบริสุทธิ์ผูกลักกี้ที่แท้จริงให้กับทุกๆคนที่จะทำให้พวกเขากลับมาบริสุทธิ์
First point,
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริง และมีอารมณ์เป็นสุขโดยการรับประทานและรับใช้คนอื่นๆด้วยของหวานดีกู๊ดคือหัวใจที่มีความสุข ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงและมีอารมณ์ที่เป็นสุข โดยการรับประทานและรับใช้คนอื่นๆด้วยของหวานดีกู๊ดหัวใจที่เป็นสุข ผู้ที่รับประทานของหวานดีกู๊ดทุกๆเช้าในอมฤตเวลาจะอยู่อย่างมีความสุขได้ตลอดทั้งวัน และคนอื่นๆผู้ที่ได้เห็นพวกเขาก็ยังจะมีความสุขด้วย
True server
การบำรุงของ
have a happy temperament by always
ดีกู๊ด จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆนั้น
and serving others
เริ่มเล็กลงมากๆมันจะเปลี่ยนภูเขาให้เป็นสำลี
the happy Those who eat a Dilkhush
ดังนั้น
sweet every morning
ให้อยู่อย่าง รู้สึกตัวอยู่เสมอว่าลูก
by Buddha
นั้น
stay happy throughout the day.
จะต้องรับประทานของหวานดีกู๊ดนี้
Others who see them also become
และลูกนั้นก็ยังจะต้อง รับใช้
Nourishment of Dilkhush
ให้กับ ผู้อื่นด้วย
makes any situation become very small.
เมื่อจิตใจของลูกนั้น
Changes a mountain
มีความสุขได้ตลอดเวลา แม้ในเหตุการณ์ของ
So,
น้ำตา
constantly stay aware
ต่อมาลูกก็ยังจะถูกกล่าวได้ว่า
sweet,
เป็นผู้ที่
and that
มีอารมณ์แห่งความสุขได้
also serving others. When
แม้นใบหน้าของลูกนั้นก็ยังทำงานรับ
is constantly happy,
ใช้
even in a situation of tears,
ใบหน้าของลูกนั้น
you be said to
จะเปิดเผยบุคลิกภาพของความรู้นี้
does service.
คติพจน์ในวันนี้
Does service.
ทุกๆความคิดของผู้ที่ดลใจให้หลายๆคนนั้นได้สร้างชีวิตของเขาให้สูงส่ง คือผู้ที่จะมาเป็นดวงญาณบุญ
Many to make
ทุกๆความคิดของผู้ที่ดลใจให้หลายๆคนนั้นได้สร้างชีวิตของเขาให้สูงส่ง คือผู้ที่จะมาเป็นดวงญาณบุญ อัจฉะ โอมชานติ
Acha, Om Shanti.